สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องหิวข้าวชาแนลครับพี่น้อง มื้อนี้ได้แนวมาฝากพี่ตอนน้องพี่น้อง แกงหน่อไม้พี่น้อง แกงแหนงหน่อไม้พี่น้อง ไปพ้อแหนงหน่อไม้มาพี่น้อง แหนงพอดีกินพี่น้อง แกงใส่บักฟักหรือบักฟักแก้วหรือบักอึครับผม อึน้อยครับเนาะ ใส่เห็ด ใส่เห็ดหูหนูนะพี่น้อง ใส่ผักขาหอมๆ พี่น้อง แล้วก็ผักก็มีผักกาดพี่น้อง บักแตงพี่น้อง บักพริกขี้หนูพี่น้อง กับเขือน้อย เขือกรอบ ได้หมูกรอบมานำสอง <laughs> ตอนพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง มันสิกรอบสิแซ่บ ผมก็เลยลองมากินกับแกงหน่อไม้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้อง ช่วง 3 โมง 4 โมงแลงเนาะครับพี่น้อง มา จั่งใดก็ขอฝากหน่อยเด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ฝากกดซับสไครบ์หรือว่ากดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครับ ที่ให้การติดตามแล้วก็ให้เกียรติรับชมนะครับเนาะ มาเป็นกำลังใจให้ช่องหิวข้าวชาแนล ก็ขอให้พ่อพี่น้องรวยๆ สุผู้สุคนนะครับ มา มา หิวข้าวแล้วพี่น้อง มากินข้าวนำกันบัดนี้ หาข้าวมาจ้ำแกงหน่อไม้นำกันเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่น้ำยานาง คุ้นๆ พี่น้อง โอ้ย แกงหน่อไม้ใส่เป็นหน่อเลยพี่น้อง ใส่เห็ดหูหนูนะพี่น้อง แหนงพอดีกินพี่น้อง บ่ได้กินโดนแซ่บพี่น้อง แกงใส่เห็ดใส่บักฟักน้อยพี่น้อง ก็สิซดฮ้อนๆ พี่น้อง เพื่อจะมาฮอดทุ่งนา เหลือเพราะอุ่นๆ เนี่ยครับผม แต่ว่าก็แซ่บ <laughs> กับมะเขือเปราะน้อยแซ่บพี่น้อง ใส่ผักขาพี่น้อง แมงมันยาวพี่น้อง บ่ได้ตัด บรรยากาศใกล้สิค่ำพี่น้อง 3-4 โมงแลง แดดพอ นี่ครับผม หมูกรอบที่ได้กินบ่เนาะ กินได้แกงหน่อไม้แซ่บพี่น้อง แกงหน่อไม้ โอ้ แดดส่องจักหน่อยพี่น้อง <laughs> แดดมาแล้ว หน่อไม้เฮาเก็บมาใหม่ๆ มาแกะต้มมาแกงมันกรอบพี่น้อง แซ่บๆ มา มาพี่น้อง มาแซ่บๆ กันเด้อครับผม กับพริกขี้หนูพี่น้อง เข้ากันครับ อันนี้ผักขาหรือผักสุภาพครับผม หรือผักไอ้ ผักละ ผักเหนือพี่น้อง ผักละ <laughs> แดดส่องหน้าพี่น้อง <laughs> เห็ดหูหนูพี่น้อง แซ่บคักพี่น้อง ลองกินหมูกรอบพี่น้องนะ โอ้ แซ่บพอได้อยู่พี่น้อง <laughs> เฮ็ดเองครับผม ลองเฮ็ดเบิ่ง แดดส่องหน้าพี่น้อง <laughs> อิ่มพี่น้อง แซ่บคักแกงหน่อไม้ โดนๆ ได้กินเทื่อพี่น้อง <laughs> โอ้ แซ่บคักพี่น้อง แดดฮ้อนเนาะ แกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่เห็ด ใส่บักฟักแก้วพี่น้อง หรือว่าบักอึน้อยเนาะครับเนาะ แล้วก็ใส่ยอดผักข่า ใส่ผักหอมแหย่ หอมสะแงะเนาะพี่น้องเนาะ กับพริกหน่วยพี่น้อง กับพริกหน่วย แล้วก็บักเขือพี่น้อง แซ่บสุดเท่านั้นพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ช่วงค่ำ 3 โมง 4 โมง แดด <laughs> กำลังส่อง จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ เข้ามากดซับสไครบ์หรือว่ากดติดตามนะพี่น้องเนาะ ขอพ่อแม่พี่น้องสุขภาพแข็งแรงครับเนาะ เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยกันสู่ผู้สู่คนเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้อิ่มแล้วครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับเนาะ สวัสดีครับ